ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานาน
ดีมาก สูงสูงเลยครับสูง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 เลยนะ ระวังจะ
พี่แจ๊ด
เอาล่ะทุกคนไปว่ายน้ำเล่นก่อนนะ
ไอดิดมันพาพึ่งหวานหนีไปแล้วใช่ไหม
ครับ เออเขาเขาแวะมาเมื่อเช้าอะครับ แล้วเขาก็ ไปไหนกันก็ไม่รู้ครับ
มันมันทำกับทรายอย่างนี้ได้ไงพี่ มันมันหักหลังทราย มันมันเป็นชู้กัน มันพาเมียทรายหนีไป
พึ่งหวานเป็นเป็นเมียทรายเหรอครับ
ก็ใช่อะสิ มันลักพาตัวเมียทรายไปทรายไม่ยอมทรายจะไปลากคอพวกมันกลับมา
เดี๋ยวนะครับทรายแล้วทำไมคุณทรายไม่บอกล่ะครับว่าคุณทรายเป็นอะไรกับพึ่งหวานนะ
โถ่ พี่พี่แจน ทรายเป็นดารานะพี่ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าทรายมีเมีย ทรายก็ตกเท่านั้นนะสิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณทรายใจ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 เย็นใจเย็นใจเย็น ฮะ
พี่แจน
ฮะ
พี่แจนสมรู้ร่วมคิดกับมัน พี่แจนต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
เบาๆครับเดี๋ยวผู้ปกครองเด็กๆรู้เข้าเลยเรื่องจะไปถึงเจ๊กอบนะครับอย่าลืมนะครับเจ๊กอบยังไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมครับว่าคุณทรายมีเมียแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วสายจะทำยังไงดี จะทำยังไงดี สายไปหามันเองเลยดีกว่า พี่แจ๊ด
ฮะ
พี่แจ๊ดอย่าปิดบังนะว่ามันอยู่ที่ไหนเอาที่อยู่มันมาให้สาย ไม่อย่างนั้นนะสายน่ะสมรู้ร่วมคิด
เออ คือ พี่กะอยู่แล้วล่ะว่าสายต้องมาขอที่อยู่มัน อ่ะนี่พี่เตรียมมาให้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทรายทราย นี่ ร้องไห้ตาบวมไปหมดแล้วเนี่ยหน้าตาเลอะเทอะไปหมดเลยพี่ว่าถ้าทรายกลับบ้านสภาพนี้นะถ้าพ่อแม่เขาเห็นเข้าเนี่ยมันคงไม่ดีนะ ใช่ไหมใช่ตาหน่อยเอา พี่ว่า ทรายมันขับรถไม่ไหวหรอก ถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ขับไปส่งที่บ้านแล้วกันนะ
ขอบคุณฮะ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชนะชะตายเรียบร้อย เออ เฮ้ย เกสาย ทำไงดีอะแม่แม่มาออกันเต็มเลยอะ
จะติดฟิล์มนะ
ว้าย
ลูกชาย
โถ่เอ้ย หนูเป็นห่วงแทบแย่เลยนะลูกอ่ะ
ลูกชาย ป้าสร้อยก็บอกว่าลูกออกไปแถวนี้แต่ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วทำไมมอมอย่างนี้ล่ะลูก
อืม ดูสิหนวดเขาก็ไม่โกนนะลูกแล้วไปอย่างนี้น่าเกลียดออก
แล้วไปได้ยังไงไอชุดนอนอย่างนี้ไปได้ยังไงดูที่หน้าตาปูดบวมขนาดนั้นนะฮะ
อุ้ย
อืม
นี่ร้องไห้ด้วยเหรอ
อืม
อืม
มีเรื่องอะไรกันน่ะแล้วไปไหนกันมา
เป็นอะไรลูกฮะ
เออ
เออ
ทรายไปหาพี่แจ้นมาฮะ
อ๋ออ๋อ
เออ
ทรายไปถามพี่แจ้นนะฮะว่าแถวนี้มีวัดไหนที่พอจะนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านได้บ้างไหมฮะ
อืม
เอ้าทำไมล่ะลูก
เมื่อคืนนี้ฮะ เมื่อคืนนี้ทรายฝันถึงพ่อกับแม่ฮะ ในฝันนะฮะ แม่กำลังร้องไห้เรียกชื่อทรายใหญ่เลยฮะ ทรายทรายตกใจตื่นขึ้นมาร้องไห้ทรายทรายอยากจะรีบทำบุญไปให้พ่อกับแม่เร็วๆนะฮะ
โอ้เหมือนกับเรื่องเอ่อยอดเอ่อลูกยอดกำพร้าน่ะเออนั่นเลยเหมือนนั่นเลยก็คงจะอินมากแล้วเก็บไปฝันนะสิ
อืม โอ๊ยนี่ใครไม่เชื่อก็อย่าเชื่อนะแต่ฉันเชื่อนะเรื่องอย่างเงี้ยเขาว่าคนตายมาเข้าฝันนะลูกเขามาขอส่วนบุญเราต้องอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาน่ะ
นะ อ๋อ โถลูกชายคงตกใจตื่นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยวิ่งแจ้นไปหาพี่แจ้นใช่ไหมลูก
อืมดูสิลูกเอ
โห้น่าสงสารจริง
ย น่าสงสารจริ งๆ เอ้ย
ทรายคิดอะไรไม่ออกนะฮะ
อืม
ทรายก็เลยอยากจะรีบทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พ่อกับแม่
อ๋อ
ทรายไม่อยากจะเป็นคนผลัดวันประกันพรุ่งนะฮะ
อ๋อ
อืม
อาแจ้น
นะ
นี่แล้วนายไปหาหาพระนิมนต์พระมาให้น้องหรือยัง
เออ
เออเออ
ไม่
ยังฮะ
เออไม่ว่าเอออยากถ้ายัง
ยังไม่ได้ฮะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ทำให้ยิ่งใหญ่ไปเลยก็แล้วกันถ้าจะทำทั้งทีแล้วก็ทำให้ใหญ่ไปเลยเดี๋ยวเรื่องพระแม่จัดการเอง
ใช่ ถูกต้อง อืมแล้วเรื่องอาหารอาหารเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวแม่เก่งแม่เก่งทางเนี้ยจัดเพลนจัดถวายเพลนได้นะ
นะ อืม
นี่แต่ถ้าเกิดว่าลูกใจร้อนร้อนใจเราพาไปทำสังฆทานก็ได้นะลูก
เออไปวัน
เออ
นะ
นี้เลย
ใช่ใช่
นะนะวัน
ก็ได้
ใช่ใช่
นี้เลยนะลูกนะ
ได้
วันนี้
อืม
ทรายไม่ว่างฮะ
เอา
ทรายต้องออกไปทำธุระข้างนอกกว่าจะกลับมาก็คงจะดึกนะฮะ
อ้าวจะไปไหนอะลูก
ทรายจะไปส่งลุงล้อมกับป้าสร้อยกลับบ้านนอกฮะ
อ้าว
ทรายว่าลุงกับป้าเขาแก่แล้วฮะทรายไม่อยากที่จะใช้งานลุงกับป้าเขาต่อไปฮะทรายว่าจะไปหาญาติญาติที่ต่างจังหวัดมาช่วยงานสักสองสามคนฮะ
พ่อพ่อทราย
อืม ได้นะ
พ่อทรายอย่าทำกับป้าอย่างนี้เลยนะ
ลุงลุงยังทำงานไหวนะพ่อตาย
นะ เออป้าก็ทำไหว
ลุงทำได้ อย่าเอาลุงกลับไปเลยนะ
ไม่ได้หรอกฮะ เพราะเมื่อคืนนี้ทรายก็เพิ่งส่งผึ้งหวานกลับไปอยู่บ้านนอก เด็กไม่รักดีอย่างนั้นถ้าไม่อยากอยู่ก็ไม่ต้องอยู่
อืม
ทรายเห็นแล้วว่า ลุงกับป้าน่าจะกลับไปอบรมผึ้งหวานที่บ้านนอกจะดีกว่าฮะ
อืม
พ่อ พ่อทราย
พ่อทายจ๋าลุงยังไม่อยากกลับ
ให้ป้ากับลุงอะทำงานที่นี่เถอะนะ
อืมมีลูกมีเต้านิสัยไม่ดีก็กลับไปอบรมสิ
นะจะได้ช่วยดูแล
ทรายขอตัวแม่ทั้งหลายนะฮะเดี๋ยวทรายขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะฮะ
อืม
จ้ะไปเถอะป่ะ
จ้าจ้า
ลุงกับป้าเดี๋ยวก็ขึ้นไปเก็บข้าวของให้เสร็จเรียบร้อยออกมาจะได้ไปพร้อมกันเลย ไปแล้วนะฮะ
พ่อทราย
จ้ะจ้ะไปลูกป่ะ
ให้ลุงอยู่ต่อ
พ่อทรายโถนี่ได้โปรดเถอะ
โอ้ ยนะ โอ้ยดูสิ
พ่อทรายให้ลุงกับป้าดูแลเถอะนะ
เออ
เจ๊เราสงสารลูกทรายจังเลยเห็นแล้วก็น่าเหนื่อยแทนนะตัวคนเดียวเดี๋ยวต้องรับผิดชอบตั้งหลายชีวิตนะ
ใช่
อืมก็ชอบอย่างนี้แหละ แม่ถึงได้สงสารกันไงเล่าเคยถามนะว่ามีแฟนอยากมีไหม
สงสารจริงๆ อืม
จะได้ไม่เหงาเขาก็บอกว่าไม่เอาอะอยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่าจะได้ทำงานไปเรื่อยๆหาเงินน่ะ
อืม อืม อื
อืม
อืมไอคนที่มันอยู่ตัวคนเดียวนี่มันน่าสงสารน่าสงสารจริงๆนะครับ
ม โอ้โหตายแล้วนี่แล้วอยู่ๆเราจะย้ายออกจากบ้านข้าวฟ่างเนี่ยแล้วจะทิ้งลูกในขณะที่ลูกกำลังทุกข์หนักอย่างนี้เหรอ
อืม
นี่คุณบอกไม่ได้เลยไม่ได้เลยทีเดียวนะจะบอกให้เนี่ยลุงล้อมก็ไม่อยู่ป้าสร้อยก็ไม่อยู่แล้วเธอจะทิ้งให้ลูกชายของเราอยู่คนเดียวงั้นน่ะเหรอฮะ
อืม
อ้าว
แย่ละสิ
งั้นเราเราต้องอยู่ดูแลต่อใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะต้องเช่าบ้านหนูข้าวฟ่างอยู่ก่อน รอจนกว่าลูกชายจะหายดีแล้วเราถึงจะย้ายออกดีไหม
ก็ดีเหมือนกันนี่แจ้นเอาอย่างนี้แล้วกันแจ้นก็ไปบอกเขาฟังนะคะ
เออ เออ
บอกว่าแม่แม่ทุกคนจะเช่าต่อ
ยังไม่มีกำหนด
เออบอกไปอย่างนี้เลยว่าเราต้องดูแลเขาต่อเนี่ยเขาฟังคงไม่ว่าอะไรนะ
อืม
ดีดีเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกเขาฟังให้นะครับ
นะ เออ เออเออเออนะ
อ่า
ต้องช่วยกันนะไม่ปล่อย
ช่วงนี้ปล่อย
ไม่ได้หรอก
ไปเดี๋ยวเลย
ไม่ได้เลยนะ
ให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้ว่ารักเธอ